มันจบคุณ
มันนี่มาเชื่อมามันมันมาเองมันวะ มาอยู่เอง ถ้ามันเริ่มคุณเลยแล้วแล้วเริ่มตกใจเลยไม่ว่าเนี่ยนะก็จบก็อยู่แต่ตรงนี้ ก็ตะมานเยอะ ไม่ได้แล้วกินตีว่าจะด้วย เวลาไปทางด้านโน้นมันออกไปช่วยกันออกไปทางโน้นหนังว่าวจากโน้นเล็ดแล้วก็มา
โอ้ ลงมาทั้งวัน
อะไร
อ๋อ
ว่า
คุณแล้วคุณแล้ว
เดี๋ยวต้องมีเดี๋ยวแต่ว่า เดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวมันไปนอกว่าวหนังว่าวอย่าง นี่อะไรเงี้ย
เขาเขาเรียกแมวนี่เขาเรียกอะไรกัน
มานี่มา นี่
แรกกันนะเราไม่ ตามกัน
เดี๋ยวไปอะไรกินเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเรือไม้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปหาตอบกินเองไม่เดี๋ยว เดี๋ยวก็มานอนว่าวก็มานอนว่าวตีก็แล้วก็มานอนนอนลง
นี่
บางครั้งเขาน่าจะมาดำเนิน
ก็มันเรื่องงานนะต้องเรื่องผลอย่างมากตู้ตักเลยไม่เหล็กตู้ ไม่เป็นไรกลางคืนกันได้เล่ตู้ตักแกงงเลยป่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้ก็ได้
มาเล่นรอนี่แต่มันจ่านี่ไม่ได้เหลือ เรื่องเกินไม่ได้อยู่เว้นกลางคืน
ไม่ครับ
เออเรื่องเหลือมันมัน มันได้ได้
เครียดได้เครียด อยู่บ้านผมเวลาเขาพอเราติดตามเขาได้
ใช่ ไม่อาเดือนเลย
ได้เลยเนี่ยเดือนเลยครับ
อันนี้มันพฤติกรรมมันยังไงครับพี่เวลาเรามาตรวจเนี่ย
ถ้าเวลาเจ้าหน้าที่ลง ลง ตั้งด่านตรวจรถ มันก็จะมา ร่วมตลอดทุกครั้งจะนอนนอนอยู่บริเวณนี้ นอนอยู่บริเวณนี้จนจนเสร็จเสร็จภารกิจมันก็ เข้ากับพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ทุกครั้งเลยใช่ไหมครับพี่
ทุกครั้งครับที่ ที่ออกตั้งด่าน
ครับ
มานอน มานอนร่วมมานอนเฝ้า ออกมาร่วม
ไอ้แล้วที่พิเศษมันยังไงครับพี่ตามมันยังไงครับ
ตามันสีเดียวกับ กับ สีขนมันเลย
อ๋อ
นะออกเนี่ย
ครับ
ออกแดงแดงเหลืองเหลือง
มันชื่ออะไรครับพี่
นะ อ่าที่ด่านเรียกเรียกพี่เสือครับเรียกเสือ
มามาอยู่นานยังพี่
ก็ประมาณ สักสองเดือนได้แล้วครับมันมาเองมา
อ๋อ ครับ